วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำขั้นตอนการคัดลอกบัญชีผู้นำ fxsociety นะคะ เป็นตัว Product MACD EA Divergence หลังจากลูกค้าทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ และเปิดผ่าน Copy Link เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเจอกันที่หน้าจอนี้ ให้เริ่มทำการคัดลอกด้วยการกดปุ่มสีเขียวคำว่า Copy หรือคัดลอกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกคำว่า More Option หรือตัวเลือกเพิ่มเติมค่ะ ส่วน Investment หรือจำนวนเงินลงทุนนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะคงค้างไว้ตามที่ระบบกำหนดไว้ได้เลยค่ะ ในหัวข้อถัดมานะคะ Copy Multiplier ให้ลูกค้าเลือกคำว่า Custom ค่ะ Master ท่านนี้นะคะ เริ่มต้นลงทุนอยู่ที่ 1,000 เหรียญเพื่อให้ออกอัตราส่วนเป็น 1 ต่อ 1 กับ Master นะคะ ก็ปรับสเกลเป็น 1 ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเงินทุนนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราส่วนในการออกออเดอร์ด้วยนั้น ก็สามารถที่จะปรับสเกลตามเงินทุนของตัวเองได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ลงทุน 2,000 เหรียญใส่ 2 3,000 เหรียญใส่ 3 นะคะ ทางนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการลงทุนและการยอมรับความเสี่ยงของลูกค้าค่ะ ส่วนถัดมา Rescale ให้เลือก No นะคะ ให้เป็นแถบสีเทา หลังจากนั้นเลื่อนหน้าจอลงมานะคะ ตรงหัวข้อ Account หรือบัญชีให้เลือก Create New Account แล้วก็เลื่อนสไลด์สีเขียวออกเป็นสีเทาค่ะ ก่อนที่จะกดปุ่ม Start to Copy สีเขียวค่ะ ประเภทบัญชีนะคะ ให้เลือก Pro STP ค่ะ สกุลเงิน USD ค่ะ Leverage 1,000 ลูกค้าสามารถเลือกบัญชี swap ฟรีได้นะคะ ก็คือสำหรับออเดอร์ที่ถือครองไม่เกิน 3 วันปฏิทินจะฟรีค่า swap ถ้าหลังจากนั้นแล้วนะคะ จะเสียค่า swap ในรูปแบบของค่าธรรมเนียมที่ถูกหักออกจาก balance โดยมีคอมเมนต์ขึ้นว่า OMF ค่ะสำหรับ Terminal Password ลูกค้าสามารถที่จะตั้งเองได้หรือให้ระบบส่งอัตโนมัติไปที่อีเมลที่ลงทะเบียนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วก็ create new account ได้เลย ถ้าทำการ Copy เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะมีการแสดงหมายเลข MT4 ที่เราใช้ Copy อยู่ค่ะ ส่วน Password จะมีการส่งไปที่อีเมลที่ลงทะเบียนไว้ ก่อนทำการกดปุ่มฝากเงินนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเช็ครายละเอียดการ Copy นะคะ โดยการกดที่คำว่า Dashboard นะคะ ทางด้านซ้ายมือถ้าเปิดผ่าน PC นะคะ หรือว่าแผงควบคุมนั่นเอง แต่ถ้าเปิดผ่านมือถือนะคะ จะเป็นขีด4ขีดมุมบนขวามือนะคะ ให้ลูกค้าเลือกฟังก์ชัน Dashboard ค่ะ หลังจากนั้นระบบจะพามาที่หน้าแดชบอร์ดหรือแผงควบคุมนะคะ ให้ลูกค้าเลื่อนมาที่ Share for You Follower Account ค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าบัญชีที่เราทำการ Copy อยู่นะคะ จะติดแนบอยู่กับบัญชี Master ในส่วนแรกนะคะจะเป็นแถบเดียวกับหมายเลข MT4 ของเรานะคะ ตรงนี้ให้ recheck ว่า leverage 1 ต่อ 1,000 หรือเปล่านะคะ ส่วนบัญชี swap free ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกค่ะว่า swap free หรือว่าไม่ฟรีนะคะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะคะ eGlobal Classic 3 เป็นส่วนที่ลูกค้าใช้ในการล็อกอินเข้า MT4 ค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นส่วนของ Master ค่ะ fxsociety ให้ recheck ตรงคำว่า multiplier นะคะ ว่าเงินทุน 1,000 ของเราเนี่ย multiplier คูณ 1 ตามอัตราส่วนเงินทุนของเรากับ Master หรือเปล่านะคะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Deposit สีเขียวฝากเงินได้เลยค่ะ ระบบจะพามาที่หน้าฝากเงินนะคะ ให้ลูกค้ากรอกจำนวนเงินที่ต้องการฝากไปในปุ่ม amount ค่ะ หลังจากนั้นก็เลือกช่องทางในการฝากเงินนะคะ ในตัวอย่างจะเลือก QR code payment ค่ะ ก่อนกดปุ่ม add fund นะคะ อย่าลืมเช็คในกล่อง check box นะคะ ว่าข้าพเจ้าเป็นเจ้าของเงินทุน แล้วหลังจากนั้นก็กดปุ่ม add fund ได้เลยค่ะ ระบบจะมีการสรุปรายละเอียดการฝากเงินของเรานะคะ ว่าฝากเป็นหน่วยเหรียญอยู่ที่กี่เหรียญนะคะ แล้วก็แปลงเป็นหน่วยสกุลเงินบาทให้ด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด confirm and proceed ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะสแกน QR code ตามธนาคารที่ลูกค้าใช้บริการอยู่ได้เลยค่ะ ให้ระวังอย่างหนึ่งนะคะว่า QR code 1 สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าลูกค้าต้องการฝากเงินเพิ่ม ให้ลูกค้าทำตามขั้นตอนการฝากใหม่ได้เลยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าติดปัญหาหรือต้องการสอบถามข้อมูลของทางโบรกเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ทางโบรกได้นะคะ ผ่านทาง live chat หน้าเว็บไซต์ หรือโทรเข้าเบอร์โทรศัพท์ 02-105-5727 ขอบคุณที่ใช้บริการ Forex4you ค่ะ